สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ วันนี้เราจะมาดู วันพุธ วันพุธเดือนกรกฎาเดือนหน้าเดือนกรกฎาแล้วนะคะ เรามาดูกันว่าคนวันพุธเดือนกรกฎาเดือนหน้า จะเป็นไปในทิศทางไหนนะคะ การเงิน การเงินการงาน การเงินการงานความรักโชคลาภและสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยากบอกอะไร มา เรามาดูการเงินกันก่อนเลย การเงิน โอ้ การเงินโอเคมาก การเงินโอเคมาก การเงินดีมีผู้เปย์การเงินดีมีผู้เปย์นะคะ การเงินมีความคล่องตัว การเงินมีความคล่องตัวนะคะ ไม่ติดขัด ไม่ติดขัดนะ ถึงแม้มีปัญหาก็จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำชูสนับสนุนส่งเสริม ช่วยเหลือ นะคะ ส่วนเรื่องของการงาน โอ้ แต่การงานอาจจะยังไม่ได้ดั่งใจมีเหตุเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีอะไรบางอย่างในที่ทำงาน ถ้าเป็นพนักงานประจำก็อย่าเพิ่งลาออกนะจ๊ะ อดทนนิดนึง อดทนนิดนึง ถ้าอยากจะลาออกต้องหางานใหม่ให้ได้ก่อนแล้วค่อยลาออกนะ ส่วนเรื่องของในเรื่องของธุรกิจพ่อค้าแม่ขาย อาจจะเขาเรียกว่าอะไร ยอดขายอาจจะไม่ได้เป็นไปตามที่ตั้งใจ ไม่ได้เป็นไปดั่งที่หวัง นะคะ หรือเขาเรียกว่าอะไร ดูเอกสารสัญญาด้วยนะ ถ้าเป็นเกี่ยวกับธุรกิจอะไรเงี้ย ให้ดูเกี่ยวกับเอกสารสัญญานะคะ อาจจะมีข้อผิดพลาดอะไรบางอย่าง ให้ระวังเรื่องการงานให้ดีเดือนหน้านะ เดือนกรกฎาคมของคนวันพุธ ให้ระวังเรื่องของเอกสารไว้ให้ดีนะคะ เอกสารสัญญาอะไรต่างๆ ลองดูให้ดีนะ ส่วนเรื่องของความรัก โอ้โห แต่ความรักเลิศอะความรักเลิศ ความรักดี ความรักดี ความรักเลิศนะคะ 10 เต็ม 10 อารมณ์เหมือนแบบครอบครัว happy ending จบสวยนะคะ มีการเข้าใจกัน มีการเข้าใจกัน ถ้าโกรธเขาเรียกว่าอะไร โกรธเคืองกัน งองแงกัน ไม่เข้าใจกัน คืนดีกัน ไปกันต่อได้ อยู่ไปกันต่อได้ยาวๆ ถ้าคนยังไม่มีแฟนจะมีคนคุยเข้ามาสถานะสามารถ สานสัมพันธ์ได้ คนคุยอยู่แล้วมีเกณฑ์พัฒนาความสัมพันธ์ต่อนะคะ โดยรวมความรักดีมาก โชคลาภ โชคลาภของคุณอาจจะมาจากแดนไกล หรือว่าอารมณ์ไปซื้อเลขซื้อเบอร์ซื้อไกลๆ ได้เดินทางไกลนะคะ โชคลาภอาจจะเป็นแบบมาของมาจากไกลๆ ได้รับข่าวดีจากทางไกล นะคะ แล้วก็ถามว่าดีไหมระดับ10เลยนะคะ 10ไม้เท้าบางทีมันอาจจะแบบมีเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ อึดอัดหนักหน่วงอะไรมาก่อน แต่สุดท้ายแล้วมันจะดี หนักแต่ดี หนักแต่ดี นะคะ หนักแต่ดี มาดูพ่ออยากบอกว่า พ่ออยากจะบอกว่า ไม่ว่าคุณจะเหนื่อย ไม่ว่าคุณจะท้อ แต่หลังจากนี้คุณจะมีการเปลี่ยนแปลงในทางที่ดีขึ้น ชีวิตคุณกำลังจะมีการเปลี่ยนแปลง เหมือนผีเสื้อกำลังจะลอกคราบนะคะ ผีเสื้อกำลังจะลอกคราบ จากตัวหนอนกลายเป็นดักแด้นะคะ อยู่ในเขาเรียกว่าอะไรอะอยู่ในใยไหมดักแด้อาจจะอึดอัดสักหน่อย แต่ถ้าหากคุณพ้นเดือนนี้ไปได้นะคะ คุณจะแปลงร่างได้อย่างสวยงาม คุณจะเบาสบายมากขึ้นนะคะ อาจจะหมายถึงตรงนี้ก็ได้ อาจจะหมายถึงเรื่องของการงานนะคะ ให้คุณอดทน ให้คุณอดทนนิดนึงนะคะทำใจเย็นๆทำใจร่มๆ ให้คิดซิว่าทุกสิ่งทุกอย่างเดี๋ยวมันจะผ่าน เดี๋ยวมันจะผ่านไปได้ แล้วเดี๋ยวมันจะดีเอง นะคะ นะ อดทนนิดนึง แล้วทุกสิ่งทุกอย่างมันจะดีขึ้นเองนะคะ นะ หากถูกใจคลิปนี้ หากถูกใจคลิปนี้ช่วยกดหัวใจเป็นค่าครู ช่วยกดติดตามด้วยนะคะ จะได้รู้ว่าพี่ไพ่อยากบอกอะไร Ricchiastrology ริชชี่คนอ่านไพ่ขอบคุณค่ะ
สามารถกดติดตามพี่หมอได้ทั้งหมดนี้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ